เห็นไหมครับ สีสันเหมือนไข่เยี่ยวม้าปกติเลย ราดแบบนี้ครับ สีสันหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะเป็นตำไทย แล้วผม มีไข่เยี่ยวม้านะเพื่อน ไข่เยี่ยวม้าเค็มนะครับ ก็เลยเอามาลองกินกับเมนูนี้ดู นี่มันจะเป็นสีข้างนอกจะเป็นสีประมาณนี้ครับ มันก็กลิ่นรสชาติมันก็เหมือนไข่เยี่ยวม้าเรานะเพื่อนแต่ว่า ตัวไข่แดงไอตัวไข่ที่มันเป็นไข่แดงเนี่ยปกติตรงนี้มันจะมันๆเฉยๆใช่ไหมครับ แต่นี่มันจะมีออก รสชาติเค็มๆนิดนึงครับ มันจะ อร่อย มันจะเค็มไม่มากครับมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเพื่อน อันนี้เอาไปทำผัดกะเพราก็ได้นะครับ แต่วันนี้มากินกับตำส้มครับ สีสันหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ กลืนน้ำลายน้ำลายแตกปาก สวัสดีนะครับ เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ เมนูอาหารกลางวันเราง่ายๆอีกแล้วครับ ส้มตำไทยนะครับ ไข่เยี่ยวม้าเพื่อน สั่งพี่แกว่า เผ็ดๆครับ คำเดียวเริ่มรู้เรื่องแล้วเพื่อน กินพริกพี่แกตำได้รุนแรงมากครับ เดี๋ยวจะหาถุงไข่เยี่ยวม้าให้ดูครับ นี่ เขาทำสีสันมาสวยงามแต่ข้างในมันก็เป็นไข่เยี่ยวม้าตามปกติแล้วครับแต่มันจะมีความเค็มนิดๆนะครับมันจะไม่ได้แบบมันเฉยๆเลย อร่อยครับ วันนั้น น้องที่ทำงานเขามาขาย เขาก็ ลอง แบ่งให้ชิมดูครับที่เราก็ไม่กล้ากินนะเห็นสีสันมันสวยๆแต่น้องเขาบอกว่า ไม่ได้เป็นไรหรอกครับพี่ข้างในเป็นไข่เยี่ยวม้าธรรมดาพอลองไปชิมแล้วมันแบบ มันมีความเค็ม นิดๆแทรกครับก็เลย ลองสั่งมากินบ้างกินกับข้าวต้มตอนเช้าก็ได้นะครับ ก็เหมือนเรากินกับข้าวต้มกับไข่เค็มนะครับแต่เนี้ยมันจะเป็นอารมณ์แบบ กลิ่นของไข่เยี่ยวม้าไปอีกแบบนะครับ อร่อยเหมือนกัน แซ่บครับ วันนี้ลมด้านหลังเนี่ยพัดดีมากครับเย็นสบายครับ ต้องกินผักช่วยด้วยครับไม่ไหวครับ ร้อนปาก วันนี้ไม่ ได้ซื้อข้าวเหนียวมาด้วยนะครับ เอาแค่ส้มตำกับไข่เยี่ยวม้าพอ อากาศตอนกลางวันแดดแรงๆอย่างนี้นะครับ ส้มตำเผ็ดๆสักจานนะครับ เหงื่อซิบ <laughs> กล้องเห็นนะครับ สีสันเหมือนไข่เยี่ยวม้าปกติเลย เวลาเคี้ยวมันจะ ยังไงดีนะ มีความเค็มตัดมานิดๆเหมือนกัน ถ้าเพื่อน ไปเจอครับลองซื้อมาลองชิมมันดูครับ ผมว่าอร่อย เพื่อนๆเปิดมาเจอตอนกลางคืนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อ <laughs> แซ่บมากเลย เผ็ดออกร้อนปากเลยครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า 1 2 3 4ครับ วันนั้นเนี่ยจะทำคลิป ทอดปีกไก่นะเพื่อน น้ำมันกระเด็นครับ โดนแขน โดนข่ายนิดหน่อยก็เลยปิดคลิปเลยครับไม่ได้ถ่ายทำเลยไม่ได้ถ่ายต่อครับ ไปเอายาทาแล้วก็ กินอย่างอื่นเลยวันนั้นต้มมาม่ากินเลย เป็นปีกไก่หมักน้ำปลา ทอดนะครับ ผิดพลาดในเทคนิคไปนิดนึง กระเด็นใส่แขนเจ้าของก็เลยไม่ได้ทำต่อไม่ได้ถ่ายต่อ มันก็ 3-4 วันครับมันเริ่มเบาแล้วเพื่อน แต่ก็แสบได้เรื่องอยู่ครับ วันนี้ก็เลยทำคลิป ซื้อเรื่องมากินให้เพื่อนๆดูครับ กินกับผัก เข้ากันครับ เน้นๆครับ เอาน้ำราดๆครับ ตัวไข่เรา จี๊ดจ๊าดถึงใจมาก เผ็ดมากครับ ความเผ็ดมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ มะเขือเทศตั้งนิดนึงครับ คำสุดท้ายนะครับ เผ็ดครับแต่อร่อยสะใจเพื่อน ตำส้มตำมันต้องรสชาติประมาณแบบนี้ครับจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดหน่อยเนาะ เวลากินกับพวก ไข่เค็มหรือว่าไข่เยี่ยวม้ามันก็ได้แบบไม่ได้เลี่ยนมากรสชาติของส้มตำมันก็ได้ตัดมันแบบ เปรี้ยวเผ็ดหวานเผ็ดมาก่อนครับ กินไปคำเดียวนี่รู้เรื่องเลยว่า ขึ้นแบบ กลิ่นพริกขึ้นแล้วคำสองแล้ว ออกร้อนปากครับ เดี๋ยวนี้ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ